น้อยกำลังแต่งตัวลำสองสาวน้อย เครื่องประดับหนูเยอะจังเลยลูก ลูกเครื่องประดับหนูเยอะจังเลยอู้เต็มตู้เลย มีตู้ด้วยโอ้ทำไมเยอะจังลูก
สะสมไว้ค่ะ
โอ้ เครื่องประดับน้องตองเยอะมาก คาดได้ไหมลูกเอาข้างหน้าลูกอีกนิดนึงลูกมันจะได้โดนเข็มขัดด้วยนี่อันนี้นะมันคาดถึงถึง โดนไหมล่ะลูก ลงมาข้างหน้านิดนึง แต่งตัวเองก็เป็นนะคะ เอฟ ซี
หนูแต่งเป็นอยู่แล้ว
อืม แล้วก็หมุนหมุนลูก
ผมเธอจะทำยังไงล่ะ
แล้วให้เธอเปลี่ยนตรงแถวแถวหน้า แถวแถวข้างล่างให้
เปียข้างหน้าไม่ยายเปียให้สวยๆ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้
ตกลงจะถักไหมลูก เอาแบบนั้นเลยบอก
งั้นหนูมัดเอาก็ได้
มาแบบนี้บอก อืม
จะให้ถักไหมฉันจะถักให้
ถักไหมเพื่อนถาม
อืม
ถักไหมคะ
ถักก็ได้แต่ถักตรงนี้ตรงเดียวนะ
อืม โอเคถักเส้นหนึ่งอ่ะหนูก็มานั่งตรงนี้สิเพื่อนจะได้ทำให้ จะได้ไม่ตกแผ่น
ถักอ้อมหัวดีกว่าสวย
มียางไหมถ้าไม่มียาจะให้ยางมีเยอะ
ไม่มียาง
ยายมีเยอะเดี๋ยวเก๊หนูไว้เวลาหนูอยากใช้ก็ใช้ได้เลยอ่ะลูก
มีหวีไหมคะ
หวียายลืมมั้งเอาลูกเปิดเก๊ะ
มีหวีไหมคะ
อืมยายไม่ได้หวีมา
หมายถึงหนูเจ็บหนังหัวด้วย
เหรออ๋อให้เพื่อนทำเบา
แต่มันจะออกมาไม่สวยนะ
ๆสวยลูกผมเหนียวนั่นแหละยิ่งทำเรียบ อืม นาเดียก็ทำสวย เขาไม่ให้ยายทำให้เขาอยากให้นาเดียทำให้นะ เอฟ ซี ยายจะทำให้น้องตองบอกว่าไม่ต้องใช่ไหมลูกอืม น้องตองเขาอยากให้นาเดียทำให้ เป็นไงลูกไอ้ที่คอไปหาหมอเมื่อวานน่ะดีขึ้นหรือยัง หายใจโล่งแล้ว
ไม่
เดี๋ยวจะไปหาคุณหมออีกใช่ไหม
ใช่
อืม
หรือเปล่า
มันเจ็บตรงไหนลูก
มันไม่เจ็บ
มันมันหายใจไม่คล่องบอก
มันไม่มีอะไรผิดปกติ
หรออ๋อมันไม่มีอะไรผิดปกติ
แต่ถ้าทิ้งไว้นานก็อาจจะ
อ๋อทิ้ง
See you again
อ๋อทิ้งไม่นานไม่ได้ ทาแป้งหน่อยหนึ่งไหมลูก
ไม่
เอากันแดดทาเฉยๆก็ได้หนูจะได้
เอาหน้าสดแบบนี้แหละ
โอ้หน้าสดเลยบอก โอ้ คนสวยทำไงก็สวยเนาะ เครื่องประดับเต็มกล่องเลยนะคะ เอฟ ซี นาเดียกำลังทำให้ นาเดียกำลังจะเป็นช่างให้น้องตองละ ประจำตัวน้องตองละ เอาทรงอะไรลูก อ๋อ ที่ไปมัดติดกันบ่ อืม เครื่องประดับน้องตองเยอะมากนะคะ เอฟ ซี ยายยังมีแค่สองเส้นเอง
ของเธอหรือเปล่าเดีย อืมฉันไม่มีแบบนี้
เก็บไว้กับเธอก่อน
ฮะ
เก็บไว้กับเธอก่อน เจ็บบอกนะ
อืม
ต่างหูก็สวย นาเดียทำผมให้น้องตองนะคะ ตอนนี้ สวยแล้ว เดี๋ยวไปมัดติดกันนะลูก
เหรอ อือฮึ
ลำห้าคนเองเนาะ ลำเสื้อสีขาว ห้าคน พี่มุกไม่อยู่ ถ้าพี่มุกอยู่ก็ ช่วยน้องตองแต่งหน้าแล้ว วันนี้เขาบอกว่าเขาจะลำหน้าสด
เจ็บไหม
เจ็บอยู่ ไม่อยู่หรอกเจ็บเลย
น้องตองบอกว่าเจ็บหัว มันไม่มีหวีลูก มันก็เลยติดกันนะลูก มันก็เลยลุงลังเนาะแค่นี้ก็สวยแล้วลูก เออ สวยแล้ว เห็นไหม ดีกว่าไม่ทำ ถ้ายายทำให้สวย สวยเหมือนกัน สวยคนละอย่างเนาะลูกเนาะเดียเนาะ นี่ของเดียก็เพื่อนทำให้นะคะ เอฟ ซี เพื่อนทำให้จากโรงเรียนเลยบอกลูก อ๋อ ถักมาจากโรงเรียนแล้วก็มาใส่แต่อันนั่นเอาใช่ไหม ไหนล่ะ เอาอันนี้ไว้ตรงนี้บ่ลูก ไปไหนกันพี่พี่มนยังไม่มาเลย ลูก สองสาวไปรอลำพ่ออยากได้ยังพ่อขอเอา ไป มานี่ มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมิน แอดมินขึ้นไปก่อน เอ๊ะพายายเดินไปข้างบนนี่ อ่ะเดินไปตรงรูเล็กๆน่ะอ่ะเดินไปดำหน้าเดินตามถนนเลย อย่ามือจับเดี๋ยวน้ำปักมือ เดินไปเดี๋ยวยายจะไปถ่ายคลิป เดินไปแล้ว แอดมินน้อยจะพาไปไหน เอฟ ซี เอ้ย แอดมินน้อยนำหนาแล้ว แอดมินพายายไปไหน แอดมินพายายไปดูเขาเทปูนบ่ทางนี้ลูกทางนู้นทางนู้นรถปูนอยู่นู่น เออนี่ทางนี้เดินมาทางนี้ ทางนี้ลูกทางนี้นี่ทางนี้รถอยู่นี่ ทางนู้นไม่มีคนอยู่ แอดมินน้อยนำหน้านะ เอฟ ซี อยู่ตรงร่มนี่แหละลูก เอออยู่นี่แหละมันร้อน อยู่ตรงนี้มันร้อน ตรงนู้นมันร้อนไปไม่ได้ นี่ก็เห็นแล้วลูก
อย่าไปใกล้นะลูกนะ
อืม มันจะเข้าตา
ค่ะ
มันจะเข้าตา
จ้า
เออ เข้าตา
จ้า
อยู่ตรงนี้แหละ
จ้า จ้า
ไปแอดมินเดินก่อน เดินไปให้ทุกเข้าร่มตรงนู้น แอดมินนำทางเลยพี่น้อง แอดมินพามาดูตา ดูลุงพลเพิ่นว่า พลพลเพิ่นว่านี่ตรงนี้แหละลูก ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ เข้าร่ม เข้าร่ม หนูเข้าร่มนะ หนูอยู่ในร่มตรงนี้ หนูอยู่ในร่มตรงนี้นะ ยืนตรงนี้นะ ไม่ออกไปนะ ลูก แอดมินอยู่นี่
ช็อตเด็ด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 ไปแล้วพี่น้อยไปแล้วเด้อยาย ไปเด้อไปเด้ออ่าไม่เป็นไร
เสร็จแล้ว
โอเคครับ
แอดมินจะออกไป
คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมสั่ง ที พี Honey Soap นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไป ไปไปแอดมินไปหาแม่ไปเดินดำหน้ายายนี่ทางนี้ทางนี้ทางนู้นไม่มี ทางนู้นไม่มีใครเลยมีแต่ป้ามนน่ะ เจ้าเห็นบ่นั่นลูก
โอ้ยเยอะโอ้หนูกินไม่ได้ลูก
โอ้ตามไปให้ใส่นอนนี่ตามไปให้คุณลุง
อยากดิ
เอายกไปหนูจะไปแต่งตัวมาลำ
อ่ะ ไป
รับกระไผ่
โอ้ยลำอะไรอ่ะ
ลำกับเด็กหน่อย
โอ้ลำก็เด็กน้อยผมก็เป็นเด็กน้อย
อ๋อ นุ่นแอดมินคอยล่ะแอดมินคอยเด้นั่น
แอดมินอะไรลำเราลำกับเด็กหน่อย
คอยมากับแอดมินเลยนี่ เป็นน้ำลายเฮียเด้ เดี๋ยวเพิ่น
เฮียคน
ต้องอย่าเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ยังไปว่าท่านใดเพิ่นว่าท่านว่าง จ๋าจ๋าลูก เจ็บอะไรลูก
ไปให้คุณไอ
อันนี้ไปให้คุณ
ไอ
ลุง
ลูกไอเปรี้ยวมัน มันสั่ง
เอาอะไรไปให้
นี่
เอาไปให้เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวไก่นุ
อ๋อ เอาไปให้เปรี้ยวกับนุถ้างั้นก็ไปกับแอดมินเลย อืม อืม เอาไปให้แม่เปรี้ยว ไป